สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับนักการตลาดยุคใหม่ นั่นก็คือวิชา TLL 340 ที่ว่าด้วยเรื่องของ UX/UI หรือ User Experience กับ User Interface นั่นเอง ว่าแต่มันคืออะไร แล้วทำไมเราต้องเรียน ไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับ หลักๆ ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะมีวิชาตล340เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วตลอดเทอมเราจะเรียนอะไรกันบ้าง มีงานโปรเจกต์อะไรต้องทำ เรื่องสำคัญเลยก็คือ การให้คะแนนและวันสำคัญต่างๆ และสุดท้ายเราจะมองไปข้างหน้ากันว่า เรียนจบแล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยตล340 คืออะไร มาทำความเข้าใจบทบาทและเป้าหมายของวิชานี้กันครับ วิชานี้ว่ากันง่าย ๆ เลยนะคะ ก็คือการเรียนรู้ที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ย เวลาเขาเข้ามาใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของเราแล้ว เขาจะรู้สึกดี รู้สึกว่ามันใช้ง่าย ไม่หงุดหงิด พูดง่ายๆ คือสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้นั่นแหละครับ ซึ่งในฐานะนักการตลาดเรื่องนี้สำคัญมากๆ ในยุคดิจิทัลเลย และสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันในวิชานี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็มมาก เราจะได้เริ่มตั้งแต่การคิดไอเดียเลยนะ ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้จริง ๆ แล้วก็เอามาสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า wireframe หรือเหมือนเป็นโครงร่างคร่าวๆ ของหน้าเว็บ หน้าแอป สุดท้ายคือการสร้างตัวต้นแบบหรือ prototype ขึ้นมา เพื่อนำเสนอผลงานได้เลย คือเรียนจบไปนี่ทำเป็นโปรเจกต์ได้เลย ครบวงจรมากๆครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิชานี้เนี่ยตามโครงสร้างหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการตลาด มันคือวิชาเลือกเฉพาะด้านนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆ ที่จะได้เรียนรู้ทักษะเฉพาะทาง ที่ตลาดงานตอนนี้ต้องการตัวสุดๆเลย เอาล่ะ พอรู้แล้วว่าวิชานี้คืออะไร ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ตลอดทั้งเทอมเนี่ย เราจะเดินทางไปบนเส้นทางการเรียนรู้นี้ยังไงกันบ้าง หัวใจหลักของวิชานี้เลยนะ คือสิ่งนี้ครับ Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ มันคือ framework 5 ขั้นตอน ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศให้เราเลย เริ่มตั้งแต่การเข้าใจผู้ใช้ให้ลึกซึ้ง การกำหนดปัญหาให้ชัดเจน การระดมไอเดียแบบไม่มีกรอบ ไปจนถึงการสร้างต้นแบบ แล้วก็เอาไปทดสอบกับผู้ใช้จริง ๆ เป็นกระบวนการที่ทรงพลังมากๆครับ ถ้าดูภาพรวมตลอดเทอมนะ ช่วงแรก ๆ เลย สัปดาห์ที่ 1-5 เราจะปูพื้นฐานกันก่อนให้แน่น ๆ เลยครับทำความรู้จักกับหลักการของ UX UI นะ พอพื้นฐานแน่นแล้วช่วงกลางเทอม สัปดาห์ที่ 6-11 เนี่ยแหละของจริง เราจะเริ่มเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมือการตลาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อีเมล โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่ AI ค่ะ และสุดท้ายช่วงสัปดาห์ท้ายๆ ก็จะเป็นเวลาของการโชว์ของครับ คือการนำเสนอโปรเจกต์กลุ่ม แล้วก็เตรียมตัวสอบ final กัน เรียนทฤษฎีไปแล้ว ก็ต้องถึงเวลาลงมือทำจริง เรามาดูกันครับว่าเราจะได้โชว์ skill ของเราผ่านโปรเจกต์และงานต่างๆ ยังไงบ้าง เรื่องสำคัญมาแล้วครับ เรื่องคะแนน ดูจากกราฟนี่จะเห็นเลยว่า สัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด 40%มาจากงานที่มอบหมายนะครับ รองลงมาคือสอบปลายภาค 30%โปรเจกต์กลุ่มอีก 20%แล้วก็การเข้าเรียน 10%แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวิชานี้เน้นความสม่ำเสมอมากๆ ใครขยันเข้าเรียนขยันส่งงานก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ย้ำกันอีกทีนะครับ 40%เลยนะ มาจากงานในห้องเรียนแล้วก็งานย่อยๆ ที่ได้รับมอบหมายไป เพราะฉะนั้นการเก็บคะแนนระหว่างทางนี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวิชานี้เลยก็คือโปรเจกต์กลุ่มครับ อันนี้สนุกแน่นอน เราจะได้จับกลุ่มกันไม่เกิน 8 คนนะ แล้วก็ไปเลือกธุรกิจจริง ๆ ที่เราสนใจมาเลย จากนั้นก็เอาความรู้ทั้งหมดที่เรียนมา ทั้งเรื่องการวิจัยผู้ใช้ ทั้ง Design Thinking มาใช้สร้างแคมเปญการตลาดดิจิทัลให้ธุรกิจนั้นๆ สุดท้ายงานที่ต้องส่งก็จะมี 2 อย่าง คือสไลด์นำเสนอ กับตัว prototype หรือ Mock Up ที่เราทำด้วยเครื่องมืออย่าง Figma หรือ Canva ครับ เหมือนได้จำลองการทำงานจริงเลย ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนโปรเจกต์นะครับ ก็จะดูหลักๆ 4 อย่างนี้เลย อย่างแรกคือเนื้อหาและการวิเคราะห์ทำการบ้านมาดีแค่ไหน 2 คือการนำเสนอ เล่าเรื่องเก่งไหม ชัดเจนหรือเปล่า 3. คือความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบ งานสวยไหม ไอเดียเจ๋งแค่ไหน และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ มันเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่า ทุกหัวข้อคะแนนเต็ม 5 เท่ากันหมดเลยครับ โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว มาดูเรื่องการให้คะแนนกับวันสำคัญสำคัญที่ต้องกาปฏิทินไว้เลยดีกว่า จะได้วางแผนกันถูก สำหรับเทอมนี้นะครับ มีวันหยุดสำคัญที่ต้องโน้ตไว้เลยคือวันที่ 15 เมษาสงกรานต์นะครับ ไม่มีเรียน แล้วก็อีกวันคือ 1 พฤษภาคม วันแรงงานนะครับ ก็งดเรียนเหมือนกัน อย่าลืมไป mark ไว้ในปฏิทินกันด้วยนะ เอาละครับ เราคุยกันมาทั้งหมดแล้ว ก่อนจะจากกันไป ลองมาคิดกันเล่น ๆ ดีกว่าว่า ความรู้จากวิชานี้จะพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนได้บ้าง สุดท้ายนี้มันก็เหลือคำถามสำคัญแค่ข้อเดียวครับ เมื่อเรียนจบคอร์สนี้ไปแล้ว ประสบการณ์ผู้ใช้แบบไหนที่เราอยากจะสร้างขึ้นมาให้กับโลกใบนี้ ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดต่อกันดูนะครับ